สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มีใจรักเกษตร เช่นกันกับผม มื้อนี้ผมพามาเบิ่งสวนแตงโม แล้วก็มีบักอือปลูกไว้แหน่บ่หลายนะครับ บักอือ นี่คือสวนแตงโมพันธุ์ตอร์ปิโดที่ผมปลูกไว้ ปลูกในรูปแบบเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ อายุของแตงโมอายุได้เดือนครึ่ง เบิ่งสภาพแตงโมแล้วก็กำลังงามเนาะครับ หลังจากผมฉีดน้ำหมักไปสามรอบแล้ว น้ำหมักที่ผมหมักไว้เองนะครับ เช้านี้ผมก็ภารกิจก็คือเก่านะครับ เอาฝุ่นมาใส่ ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่ล่ะ สวนผมนี่จะเฮ็ดรูปแบบบ่ใส่สารเคมีใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ตั้งแต่การปลูก การเตรียมดิน จนไปถึงการเก็บเกี่ยวก็บ่มีสารเคมีอิหยังเลย เช้านี้ผมก็ได้นำเอาขี้ไก่หมัก ผมหมักขี้ไก่กับขี้หมูใส่นำกัน ผมก็เลยเอามาใส่ฝังลงข้างเหง้า หรือว่าข้างต้นบักแตงโมนะครับ ใส่ไปมื้อละเล็กละน้อยนะครับ ยามแลงผมก็เอาสารจุลินทรีย์นะครับ หรือว่า EM ที่ผมหมักไว้ เอามาฉีดพ่น ทุก 15 มื้อผมจะฉีดพ่นสารจุลินทรีย์นะครับ เพื่อเป็นปุ๋ยทางใบ แล้วก็เป็นการเฮ็ดหมอกเทียมไปในโตนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้ง หมอกก็บ่ค่อยหลายช่วงนี้ ซึ่งแตงโมก็ต้องการหมอก ต้องการน้ำ พอได้อยู่ได้กินนะครับ บ่ต้องการหลาย แตงโมน้ำค้าง แตงโมน้ำหมอกนี่ นิยมปลูกช่วงนี่แหละครับ พฤศจิกา ธันวา คนจะนิยมปลูก เพราะว่าบ่ต้องการใช้น้ำหลายนะครับ แตงโมบ่ต้องการน้ำหลายนะครับ ก็เป็นการปลูกพืชฤดูแล้ง เพื่อเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรภาคอีสานของเรา สำหรับผมเองก็ปลูกเพื่อไว้ถ้ากินนะครับ เหลือกินผมก็จั่งขาย วิธีการปลูกผู้ใดอยากรู้ก็คอมเมนต์มาสอบถามได้ หรือว่าสูตรน้ำหมัก สูตรปุ๋ยหมักต่างๆ ถามเข้ามาได้ครับ ยินดีตอบ เพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆ ผู้ที่มาเฮ็ดเกษตรมือใหม่ได้ไปปรับใช้นะครับ สำหรับผมเองก็เรียนถูกเรียนผิดมา ใช้เวลาอยู่ 10 กว่าปีนะครับ ในการปลูกแตงโมน้ำหมอก หวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มาเบิ่งแล้วให้ได้ประโยชน์หลายที่สุด ขอขอบคุณที่ทุกท่านติดตามครับ สวัสดีครับ